มาจมหัวกระเทียมออกจากหู <laughs> นี่แบบนี้พี่น้องนี่ เนี่ย อยู่ใต้ผ้ายางค่ะ ต้องได้จิ้มขึ้น ยกออก จากผ้ายางแบบนี้แหละ ฉีกผ้ายางออก กระเทียมมันโผล่ขึ้นมา แบบนี้แหละค่ะมาจกแบบนี้แหละเบิดมือละมือนี่สองคน เฮ้ยงานจังเลยมาหนักคักเถอะ พ่องานหนักมือนี้พ่องานหนัก <laughs> จกกระเทียม <laughs> นี่สิแหละค่ะ แบบนี้แหละ ไม่จิ้มออกนี่สิแหละค่ะจกออกดึงจากผ้ายางให้ดูผู้ มูนี่เขาโพเบิดแล้วนี่ อันนี้เพิ่นบ่พ้นจากผ้ายางได้บ่ใหญ่เป็นต้องมาจกออกให้อย่างที่ท่านมูค่ะ แบบนี้แหละจกขึ้นมาแล้วก็สิโพ มุนผู้เขาสอดที่ว่าดินบ่ถมมันก็สิงามขึ้นแบบนั้นค่ะ โอเคค่ะ